สวัสดีค่ะ มาทานข้าวกันนะคะ มื้อเย็นค่ะ วันนี้มีตำแครอทกับแตงนะคะ แล้วก็บรอกโคลีลวกนะคะ ลวกนอกน้ำร้อน วันนี้ก็มีเมนูปีกไก่นะคะ อบค่ะ ไม่ได้ทอดนะคะ แล้วก็น้ำจิ้มไก่ค่ะ เป็นเมนูอาหารวันนี้นะคะ มื้อเย็น มาทานด้วยกันนะคะ วันนี้เราเปิบมือนะคะ วันนี้เราทานปีกไก่นะคะ แล้วก็เปิบด้วยมือนะคะ วันนี้เลิกงานแล้วก็ทะเลถลายนะคะ วันนี้ก็ทั้งมือทั้งช้อนนะคะ วันนี้ หิวมาก บรอกโคลีน็อกน้ำร้อนนะคะ ตอนนี้แดดก็เริ่มดีแล้ววันหนึ่งวัน ปีกไก่อบง่ายๆค่ะวันนี้ ไม่ได้ทอด ใช้อบเอานะคะ ก็ทานได้ก็ไม่ได้ทำจนแบบว่าอร่อยแบบว่าสุดยอดอะไรประมาณนั้นเนาะ นอกน้ำร้อน 2 นาที นุ่มดี ฆ่าเชื้อ น้ำจิ้มไก่อร่อยนะคะ มาเด้อ ทั้งมือทั้งช้อน ปีกไก่เราผสมง่ายๆวันนี้ ก็มีผงปรุงรสเนาะ เกลือ พริกไทยแล้วก็น้ำตาลนิดหน่อย แล้วก็ใช้พริกแดงป่น พริกแดงป่น พริกหวาน พริกแดงที่เขานิยมใช้ทางนี้นะคะ ก็หมักเอาไว้ แล้วก็มาอบ อร่อยมาก อยากปลูกผักเนาะแต่ว่าปลูกไม่ทันแล้ว แดดไม่พอ แดดน้อย มีวันนี้ร้อน23ที่เราออกไปข้างนอกเนาะ พอเราออกไปข้างนอกนะครับ ก็จะเป็นภูมิแพ้ จะเป็นภูมิแพ้ จะจามจะไอ บอใบไม้เขาเริ่มผลิตเนาะ แต่ยังไม่ได้หลั่งเกสรออกมา ยังไม่แพ้มากตอนนี้ ก็เลยตำแตง มาบ้าน ผสมแครอทผสมแตง ก็ ทำอาหารง่ายๆเราไม่ค่อยจะเรื่องมากในเรื่องการทานอาหารเนาะ ไม่ค่อยได้มานั่งพิถีพิถันอะไรมากมาย อาหารยากๆไม่อยากทำ เสียเวลา อร่อยอร่อยค่ะ อร่อยแบบเรา พอดีแวะไปคิดอะไรหน่อยนึง น้ำจิ้มไก่อร่อย ปีกไก่ช่องฟิต เราแช่ฟิตเอาไว้เนาะ ถ้าเรามาอบมันก็จะออกเหี่ยวๆ ไม่เหมือนไก่สด ทั้งช้อนทั้งมือ ทั้งมือทั้งช้อน ตำแครอทก็เผ็ดอยู่เหมือนกันเนาะพริกตั้งหลายเม็ด โอ้ มาเด้อมาเด้ออาหารบ้านๆอาหารแบบต่างแดน หามะละกอไม่ได้ มันแพง ซื้อร้านแขกก็แพง 300-400 อย่างว่าเนาะมันนำเข้ามายาก <coughs> มันไม่ได้นำเข้ามาง่ายๆเนาะ โอ้ยอร่อย น้ำจิ้มไก่สุดยอดเลย อร่อยหวาน ก็ <coughs> กินไปเนาะประทังชีวิต ไม่ได้ทำอาหารหรูหราอะไรมากมาย ที่โรงเรียนอาหารช่วงนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ซ้ำๆซากๆไม่น่ากิน สุดยอด น้ำจิ้มอร่อย ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ทุกไลค์ทุกเลิฟ ก็ เป็นมื้อเย็นง่ายๆ ก็หวังว่าพรุ่งนี้จะแดดดีแบบนี้อีกเนาะ ขอบคุณมากมายนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ